สวัสดีครับ วันนี้เรา เอ่อเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่เรามาเช่าพระนอกสถานที่นะฮะวันนี้มีพระบูชาสามองค์นะครับ แล้วก็มีพระที่ผมกำลังนั่งเลือกอยู่นะฮะแต่นี้ก็ คัดอยู่ว่ามีอะไรบ้าง นะครับ นี่ผมยังนั่งคัดอยู่ อันนี้คัดโดยตาเปล่าก่อนนะนะคร่าวๆนะครับ อะไรที่เข้าตาแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึง ว่ามีหลวงพ่ออะไรบ้างนะฮะ นะครับ คร่าวๆอันนี้ก็ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ไม่มีอะไร นะครับนี่นี่ เดี๋ยวเรามาดูอีกกล่องหนึ่งนะครับว่ามีอะไรอ่ะนี่เป็นพระบ้านๆเลยน้องก็มาทิ้งไว้ ที่ร้าน พี่ชายนะครับแล้วก็ให้ผมมาดู อ่ะดี อันนี้มีมีไร่ขิงอันนี้เป็นรุ่นใหม่เป็น บูชาสามกษัตริย์นะฮะ อันนี้ก็เดิมๆดี ครับอันนี้ไม่แพงมากเป็นพระบูชาไร่ขิงปีใหม่ๆ นี่ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ออกมาก่อนเดี๋ยวผมจะเทนะครับ ผมจะเลือกที่ว่าขายได้ ก่อนนะฮะ และที่เขาเล่นกันไหมอันไหนไม่เล่นผมก็จะรีบปัดปัดเร็วๆเลยใส่ ส่วนใหญ่จะเป็นพระแท้นะครับ แต่เป็นพระย่อยๆนะฮะ ย่อยๆ พอขายได้พอ มันก็ย่อยครับซื้อไปวางไว้ที่ร้านมันก็ช่วยน้องเขาซื้อ เราก็อยากจะเจอพระที่มันดีๆหลักๆเลยนะฮะ แต่นี้มันไม่มีซื้อนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าจะมีพระอะไรบ้าง แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ ก็ปิดเลย